โอ้โห แล้วนี่คือแต่ละภาพที่ถ่ายมานะฮะ under ทั้งหมดเลยทีเดียวเชียวนะครับอ่ะสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Number Eight Snap นะครับ วันนี้ก็ออกมาซื้อข้าวซื้อของนะฮะ ก็เลยพกกล้องติดรถมาด้วยนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่มีเวลามาสรรหา location สวยๆนะครับ ก็เลยคิดว่าทำทุกที่ให้เป็น location แล้วกันนะครับ เพราะว่าเราชอบถ่ายรูปรถใช่ไหมแล้วก็ไม่มีโอกาสมีเวลามานั่งหาจริงๆนะครับ ก็อ่ะพกติดไปด้วยครับ อย่างน้อยก็ได้ฝึกฝีมือตัวเองนะฮะ รูปที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ในกล้องนะฮะก็ต้องบอกว่ามันติด under ทุกรูปนะครับ ก็คือถ้าพูดง่ายๆ ก็คือมันมืดกว่าความเป็นจริงนะฮะ เดี๋ยวลองมาดึงกันดูว่าจะสว่างได้ไหม แล้วก็ไฟล์จะใช้ได้หรือเปล่านะฮะ โฟกัสเข้าบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้อีกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้คือรีบถ่ายมากๆนะครับ เพราะแน่นอนว่ามันเป็นลานจอดรถนะฮะของห้างสาธารณะนะครับ เราก็ไม่อยากไปรบกวนพื้นที่ของเขาเป็นเวลานานนะฮะ เพราะฉะนั้นก็รีบถ่ายได้ก็รีบถ่ายนะฮะก็ลุ้นว่า 10 ภาพใช้ได้สักรูปภาพหนึ่งก็ยังดีนะครับ ยังมีภาพไปโพสต์ลง Facebook ลงเพจนะฮะ แต่ว่าถ้ามันเสียหมดเลยก็ต้องทำใจนะฮะ <laughs> ไปดูกันดีกว่าครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นภาพบางส่วนนะครับที่ผมถ่ายมาเมื่อกี้นะฮะก็ต้องบอกว่ามันค่อนข้างจะมีแสงน้อยนะครับ มองด้วยตาเปล่าเนี่ยแสงมันอาจจะมากนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเราตั้งค่ากล้องไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Speed Shutter เอยอะไรเอยเนี่ยแสงมันก็มีความสำคัญมากๆนะครับ เพราะงั้นถ้ามีขาตั้งกล้องก็พกไปนะฮะแต่ว่าถ้าไม่มีเนี่ยก็จัดไปครับ แล้วก็ความยากนะครับในการถ่ายรูปรถในลานจอดรถนะฮะต้องบอกเลยว่ามันมีอุปสรรคคือรถคันอื่นๆนั่นเองนะครับอย่างรูปใบนี้ที่ขึ้นให้ทุกคนดูอยู่เนี่ยจะเห็นว่ามุมขวาเนี่ยจะติดรถกระบะมานิดหน่อยนะฮะตรงนี้จะไป crop ออกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันยากเล็กน้อยในการจัดมุมนั่นแหละฮะอย่างรถที่สะท้อนอยู่ในประตูเห็นไหมฮะถ้าละเอียดจริงๆก็คงต้องมานั่ง retouch นะครับแต่ว่าถ้าขี้เกียจก็ปล่อยไปตามนี้เนาะเพราะเราไม่ต้องการความ perfect อยู่แล้วนะครับเราแค่อยากถ่ายรูปรถนะฮะอันนี้ก็เป็นภาพแรกนะครับที่ผมเอามาให้ดูกันนะครับก็จะเห็นว่าถ่ายมาค่อนข้าง under เลยนะครับแต่ว่าภาพนี้เนี่ยมันยังไม่ได้ under หนักขนาดนั้นนะครับเราสามารถที่จะทำการดึงในส่วนของค่า exposure นะฮะขึ้นมาได้แบบนี้ปุ๊บเห็นไหมมันก็สว่างพอเพียงแล้วนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะฮะก็คือพวกเงาต่างๆพวกนี้เนี่ยก็เป็นอุปสรรคเช่นกันนะฮะแต่ว่าบางทีเนี่ย การที่จะเลือกที่จอดในลานจอดรถเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากนะครับมันไม่ได้มีที่ให้เราเยอะแยะมากมายนะฮะมาว่ากันด้วยการถ่ายรูปใบนี้นะฮะว่าผมถ่ายมายังไงนะครับรูปใบนี้ครับผมถ่ายโดยการไปนั่งด้านหน้ารถนะฮะตรงกับไฟหน้าด้านขวานะครับโดยนั่งยองๆลงมานะฮะแล้วก็จัด space ประมาณนี้เลยครับทิ้งพื้นที่ด้านบนเยอะกว่าด้านล่างเล็กน้อยนะฮะแล้วก็บีบพื้นที่ด้านขวาด้านซ้ายเข้ามาเล็กน้อยนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวไป crop ออกตรงส่วนขวามือเนี่ยภาพมันก็จะแคบลงมาอีกนิดนึงนะฮะประมาณนี้ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคพอใช้ได้ฮะ ก็เป็นธรรมชาติไปนะครับ ในส่วนของพวกเงาหรือว่าพวกเงาสะท้อนบนรถเนี่ยก็ต้องทำใจนะฮะ แล้วก็ยอมรับว่าเป็นธรรมชาติเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะไปหา location หรือว่าปั้นแต่งอะไรนะฮะอ่ะมาดูภาพถัดไปที่อยากเอามาให้ดูกันดีกว่าฮะอ่ะเป็นภาพนี้ก็ได้นะครับแหมโชคดีที่โฟกัสมันยังไม่หลุดนะฮะ ยังโฟกัสเข้าอยู่ เพราะว่ามันค่อนข้างจะมืดมากเลย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมค่อนข้างชอบ เพราะว่ามันได้ background เป็นตึกเก่านะฮะทั้งตึกด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายนะฮะ ตึกด้านขวาที่เห็นเนี่ยมันโชคดีตรงที่ มันได้ background เป็นสีด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีจุดโดดเด่นในภาพขึ้นมาด้วยนะฮะ เพราะงั้นก็ทำให้รถสีเข้มๆแบบนี้เนี่ยดูตัดกับสีด้านหลังนะครับ มันก็สวยดีเหมือนกันนะฮะ ภาพนี้เทคนิคในการถ่ายนะครับ เหมือนภาพแรกเลยนะครับ คือไปนั่งยองๆด้านหน้ารถนะฮะ แล้วก็ยิงมาตรงๆเลยนะฮะ ก็คือไปนั่งให้มันตรงกับไฟหน้าด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ยิงมาตรงๆเลย ทิ้งพื้นที่ space ด้านบนเยอะๆครับ ในส่วนของภาพนี้นะครับ ก็ถ้าดึง exposure ขึ้นมาก็ถือว่าใช้ได้ครับ พอไหวไม่ถึงกับแย่นะฮะ ยังสามารถทำไฟล์ต่อไปได้นะครับ แล้วก็ในการตั้งค่าของกล้องนะฮะ ตามนี้เลยนี่ ISO ที่ 200 นะครับ เลนส์ที่ผมใช้เป็นเลนส์ fix 50 นะฮะ แล้วก็เปิด f-stop ที่ 1.8 นะฮะ Speed Shutter ก็ตามนี้เลยฮะ ที่ขึ้นให้ดูอยู่นี่แบบนี้นะฮะ มาต่อกันอีกสักใบครับ ใบนี้ต้องบอกเลยว่าความยากเนี่ย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ่ายซ้อนมาหลายๆภาพนะฮะ คือถ่ายเอา background ก่อนนะครับ แล้วก็ถ่ายเอาตัวรถ แล้วค่อยเอามารวมกันเนี่ย มันจะได้แสงที่พอเหมาะพอเจาะนะฮะ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ทำเทคนิคแบบนั้นนะครับ หรือว่าไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรช่วยเนี่ย โดยการถ่ายมาแค่ภาพเดียวแบบนี้เนี่ย มันก็มีวิธีในการปรับภาพให้มันพอดูได้นะฮะ โดยการใช้เครื่องมือนี้ฮะนี่ ตัวนี้ชื่อว่า Radiant Filter นะฮะ ในการคุมพื้นที่ลงไปแบบนี้นะฮะ แล้วก็อาจจะทำการปรับ exposure นะฮะของแสงที่สว่างออกมาจากด้านในเนี่ยลงมาก่อนนะฮะแบบนี้ เห็นไหมพอแสงมันใกล้เคียงกันแบบนี้เนี่ยค่อยดึง exposure ภาพรวมขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งนะฮะก็จะได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำการลด contrast ช่วยลด shadow ช่วยอะไรประมาณนี้ครับก็สามารถทำให้ได้ภาพออกมาได้เหมือนกันแล้วค่อยมานั่งเหลาภาพต่ออีกหนึ่งทีนะฮะสำหรับคนที่อยากถ่ายภาพที่ไปติดกับห้างหรือว่าประตูที่มีไฟแบบนี้เนี่ยก็สามารถใช้เทคนิคในการแต่งภาพแบบนี้ช่วยได้นะครับเพราะว่าถ้าไม่ได้ถ่ายแบบ background ก่อนแล้วถ่ายรถแล้วถ่ายแบบซ้อนหลายๆใบเนี่ยมันจะต้องมาทำแบบนี้นะครับมันเป็นวิธีการทำที่ง่ายที่สุดแล้ว แล้วก็ทำให้ไฟล์ภาพมันอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้นะฮะอ่ะคลิปนี้เนี่ยไม่อยากลง detail กันเยอะนะครับเดี๋ยวจะเบื่อกันซะก่อนเนาะเดี๋ยวขึ้นรูปที่ถ่ายมาให้ดูนะครับว่าใช้ได้กี่รูปนะฮะจะเห็นว่าเนี่ยมีตั้งหลายรูปนะฮะ30-40 รูปเลยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันใช้ได้กี่รูปกันแน่ฮะเดี๋ยวลองไปดูกันครับ